ต่อกันที่คดีสุดโหดมีการไปพบร่างของหญิงอายุ 46 ปี ถูกฆ่าทุบศีรษะแล้วก็นำร่างที่มีแต่ชุดชั้นในไปทิ้งคลองชลประทานที่จังหวัดลำปาง กว่าจะมีคนไปพบก็เสียชีวิตมามากกว่า 3 วันแล้ว ใครเป็นผู้ก่อเหตุติดตามจากรายงานของคุณไพศาลรัตนบันเทิงในเจาะเกาะติดค่ะ
ช่วงเจาะเกาะติด ร่วมเจาะเกาะติดโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
ตำรวจชุดสืบสวนคุมตัวชายอายุ 32 ปีผู้ต้องสงสัยตามหมายจับศาลจังหวัดลำปาง คดีฆ่าโหดใช้ของแข็งทุบศีรษะหญิงอายุ 46 ปีเสียชีวิต มาให้รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางสอบปากคำอย่างละเอียด แต่เบื้องต้นชายคนนี้ยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ขอทนายและให้การในชั้นศาลเท่านั้น ก่อนการจับกุมชายคนนี้พนักงานสอบสวนได้มีการสอบปากคำพี่สาวผู้ตาย
มีน้องผู้ชาย
ซึ่งให้ข้อมูลสำคัญก่อนจะแกะรอยไปจับกุมได้ที่บ้านพัก ให้เบาะแสสำคัญกับตำรวจว่า ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาน้องสาวออกไปดื่มเหล้าที่บ้านเพื่อน พอเมาตอนกลับผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นรุ่นน้องก็อาสาพามาส่งบ้าน และจากวันนั้นน้องสาวก็หายตัวไปไม่สามารถติดต่อได้เลยจนมาพบเป็นศพถูกทิ้งที่คลองชลประทานบ้านวังสักหมู่ 10 ตำบลแจ้ห่ม
ไปกินเหล้าบ้านเพื่อน
ครับ แล้วก็ มีคนมาส่ง
มีน้องผู้ชายมาส่ง
แล้วก็หายไปกี่วันแล้วฮะเดี๋ยวนี้
หายตั้งแต่คืนวันศุกร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
4 วัน
4 คืน
สอดคล้องกับข้อมูลของตำรวจชุดสืบสวน ที่เชื่อว่าผู้ต้องสงสัยเป็นคนลงมือ เพราะบนถนนเลียบคลองชลประทานห่างจากบ้านของผู้ตายประมาณ 500 เมตร พบหยดเลือดปริศนาและเหรียญ1 บาทและ 10 บาทตกอยู่จำนวน 39 บาท ซึ่งทั้งหมดจะนำไปตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ดำเนินคดี ส่วนประเด็นการก่อเหตุจะมุ่งไปเรื่องชิงทรัพย์และข่มขืน
จากพยานหลักฐานนะครับที่เราได้รวบรวมเนี่ยนะครับทั้งในส่วนของพยานหลักฐานจาก ตัวผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็จากตัวผู้ต้องสงสัย นะฮะแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จากข้อมูลนะครับของทั้งทีมสืบสวนแจ้ห่มแล้วก็สืบสวนภูธรจังหวัดเนี่ยนะครับที่ได้ลงไปรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับ ซึ่งมีเหตุที่น่าเชื่อว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยเป็นผู้กระทำความผิด
คดีนี้เมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมา มีชาวบ้านไปพบศพนางอ้อยใจอายุ 46 ปีถูกฆ่าโหดทุบศีรษะเสียชีวิต สภาพเหลือเพียงชุดชั้นในลอยติดอยู่ที่ท่อระบายน้ำคลองชลประทานส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งคาดเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 3 วัน ไพศาล รัตนบันเทิงประเด็นเด็ด7สี รายงาน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ